ในวันที่แสนธรรมดาวันหนึ่ง ณ บ้านห้วยไร่ ชาวบ้านกำลังใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่อยู่ ๆ เสียงระเบิดก็ดังสนั่นลั่นฟ้า ชาวบ้านแตกตื่นตกใจหนีกันตายสุดชีวิต ภาพตรงหน้าเหลือเพียงซากปรักหักพังของบ้านที่เคยอยู่อาศัย ตอนนี้กลับกลายเป็นเถ้าถ่าน มีผู้บาดเจ็บทั้งหูขาด แขนขาด ขาขาด เสียสิ่งที่เคยมีอยู่ไปอย่างน่าเวทนา เสียงร่ำร้องด้วยความเจ็บปวดเสียใจของผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้มันทั้งเจ็บปวด โศกเศร้า บีบหัวใจ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้รู้ว่าชายคนนี้เป็นไส้ศึกที่กัมโพชส่งมาก่อเหตุวินาศกรรมนี้อย่างโหดร้าย แม้ชาวบ้านจะได้รับความสูญเสียกันอย่างมากทั้งบ้านที่อยู่อาศัยและอวัยวะที่สำคัญ แต่พวกเขาก็กลับมีใจสู้หาที่ปลอดภัยให้กับตัวเองเพื่ออยู่รอดต่อไป และข้อคิดที่ได้จากเรื่องรอยแผลของชายแดน สันติภาพมีค่ามากกว่าการต่อสู้ หากคนสองฝั่งหันหน้าหาทางออกด้วยสันติ จะไม่มีใครต้องเจ็บปวดและเสียเลือดเนื้อ